ก่อนกลับครับอย่าลืมแวะซื้อของที่ระลึกกันด้วย โดยเฉพาะเจ้านี่ครับ เมียคุเมียคุนะครับ ชื่อของ Mascot ประจำงาน Expo ตอนแรกพ่อสโตนกับลูกๆเห็นก็งงนะครับว่ามันคือตัวอะไร เป็นตัวสีฟ้าๆแล้วก็มีตามากมายสีแดงๆ ตัวนี้เป็นการออกแบบโดยการได้แรงบันดาลใจมาจากสิ่งมีชีวิตครับ ที่เกิดจากเซลล์และน้ำมารวมกัน เพื่อสื่อถึงจุดเริ่มต้นของชีวิตนั่นเองนะครับ ดูน่ารักแล้วก็มีเอกลักษณ์สุดๆไปเลย ทุกคนคิดว่าไงกันบ้างครับ หลังจากเดินเที่ยวกันมาทั้งวันนะครับ สุดท้ายแล้วโซนที่เด็กๆชอบกันมากที่สุดครับ ก็คือสนามเด็กเล่นนั่นเองครับ ก่อนกลับพ่อโซนก็ขอพาเด็กๆเนี่ยมาผ่อนคลายกับเครื่องเล่นในงานก่อนนะครับ หลังจากเดินเที่ยวมาหนึ่งวันนะครับ ก็ค้นพบว่า World Expo สองพันยี่สิบห้า นะครับ เป็นงานที่ยิ่งใหญ่จริงๆครับ แล้วก็ไม่สามารถที่จะเที่ยวได้จบในหนึ่งวันนะครับ ต้องมาอีกหลายๆวันนะครับ แต่ว่าพ่อสโตนกับลูกๆเนี่ยน่าจะเที่ยวกันแค่วันเดียวครับ